ไม่รู้ว่าอาจารย์ศรีกับพี่วิสุทธ์สังเกตหรือเปล่า คือก่อนหน้านี้เวลาคุยเรื่องการเมืองเนี่ย เรามักจะมองว่า รอบนี้แข่งกันนโยบาย ทุกพรรคชูนโยบาย
อืม
ครับ
ชูนโยบาย แต่ว่า ความรู้สึกผมตอนนี้เหมือนกับว่าคนเริ่มไม่ค่อยสนใจ
อืม
นโยบายแล้ว เพราะเหมือนกับแต่ละพรรคนโยบายถ้าพูดจริงๆ
อืม
ถ้าไม่ได้เป็นคนที่สนใจนโยบายจริงจะรู้สึกว่ามันไม่ต่างกันมาก
อืม อืม
มีความคล้ายๆกันอยู่นะครับ
อืม
ผม
อืม
ฟังดีเบต 2-3 วงเนี่ย ก็รู้สึกว่าแบบนโยบายใกล้กันมากนะครับ
อืม
แต่กลายว่าประเด็นที่กลับมาเนี่ยเป็นประเด็นการเมือง
อืม
อืม
นะครับ ร้อนแรงเลย อย่างเมื่อวานเนี่ยวันนี้วันโอ้ตอนต้นรายการลืมบอกวันครับวันนี้เป็น วันพุธที่
27
29 ครับ
29
เมื่อคืนเนี้ยก็คุณสรยุทธ์ก็จัดดีเบตโอ้สนุก
อ่า
ครับ
มาก
อืม
นะครับถ้าใคร ฟังเราแล้วยังไม่ได้ฟังผมก็อยากชวนไปดูดีเบตคุยกันเรื่องการเมืองสนุกเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นว่าเนี่ยทุกคนก็เถียงกันเรื่องการเมืองประเด็นอย่าง ทำรัฐประหารนะครับหรือว่าประเด็นว่าสมัยที่ พรรคเพื่อไทยเป็นนายกเนี่ยมีการคอร์รัปชันเลยเป็นเหตุให้เราคือดีเบตวนกลับมาเหมือนเมื่อปี
อืม
62 มันกลับมาอีกครั้ง
อืม อืม
หรือว่าสุดท้ายแล้วพอเนี่ยครับพอการเลือกตั้งเข้มข้นปุ๊บก็กลายเป็นเรื่องการเมืองอยู่ดี
อ่า
ไม่รู้พี่วิสุทธิ์เห็นยังไงครับ
ก็ธรรมดาเวลาเลือกตั้งเนี่ยคนก็จะถามเรื่องการเมืองนะแบ่งกลุ่มแบ่งฝักแบ่งฝ่ายวิธีคิดจะลงกับใครกลุ่มไอ้ก็เป็นประเด็นทางการเมืองซึ่งก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของทุกคนและนักการเมืองก็ชิงชัยเรื่องนี้ซึ่งก็ควรต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าประเด็นเรื่องนโยบายเนี่ยผมก็คิดว่า มันแค่ตั้งแล้วคนไม่ค่อยชูนะมันมีสองประเด็นนะหนึ่งพรรคไม่ค่อยชู สองเนี่ยชูประชาชนก็ไม่สนใจ
อืม
แต่ก็อยากเห็นเพราะว่าจริงๆผมคิดว่ารอบนี้มันแข่งเนี้ยแข่งแบบพื้นที่อย่างที่บอก
อืม
ระดับพื้นที่นะ
ค่ะ
หลายพื้นที่พูดตรงๆนะไม่ได้ต้องการนโยบายอ่ะ
อืม อืม
เป็นใครไม่รู้กูเลือกอะไรเงี้ยนะไอ้นี่โอเคแต่ว่า
ใช่
นโยบาย ที่สัญญาว่าจะทำจะคิดหรือจะไม่ทำเนี่ยผมว่านี่คือ สัญญาประชาชนประชาคมไงซึ่งควรต้องมีโดยเฉพาะยิ่งเรื่องนโยบายซึ่งไอ้นี่อาจจะมีคะแนนสำหรับปฏิริษีนะ
อืม
ตรงเนี้ยผมคิดว่า ถึงไม่ทำก็พรรคก็ควรต้องทำ และประชาชนต้องสนใจมากขึ้นทวงมากขึ้น
อืม
หรืออาจจะเป็นพวกเริ่มลงสนามมั้งนักการเมืองไม่มีเวลานะ ก็ยังไม่ชัดเจนแต่ว่าเรียกร้องว่าต้องมีทั้งสองฝ่ายนักการเมืองก็ต้องมีประชาชนก็ต้องถาม ส่วนเรื่องการตอบคำถามบนเวที คือก็ไม่ได้โทษนักการเมืองอย่างเดียวนะเวลาเราพูดเรื่องนโยบายเนาะเรื่องนู้นเรื่องนี้เฉพาะเรื่องแบบเฉพาะด้านอ่ะ ประชาชนก็ไม่ค่อยฟัง เจ้าของประเด็นปัญหาก็ไม่ได้สนใจนะ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นของประชาชนนะ
แต่เป็นเพราะคือนโยบายมันเหมือนกันมากจริงครับพี่วิสุทธิ์ก็ต้องยอมรับ
อืม
ผมฟังเนี่ยแบบว่า พรรคนี้ก็ไม่ต่างกับพรรคนี้มากอะไรครับ
จริงๆมันมีความต่างอยู่บ้างนะยกตัวอย่างเช่นนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้า
อ่า
พรรคนี้บอกสนับสนุนการนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าและเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายอีกพรรคบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องต่อต้านผม
ภูมิใจไทยใช่ไหมคะที่บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวมาแย่งพื้นที่กัญชา
ใช่แต่ว่าทาง รวมไทย ไป รวมไทยป่ะ
พลังประชารัฐป่ะครับ
ท่านรัฐมนตรี
คุณชัยวุฒิครับคุณชัยวุฒิครับ
ชัยวุฒิเนี่ย แล้วก็มีบางคือมันจะ
พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ
ผมยกตัวอย่างว่ามัน
ความแตกต่าง
มีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง
อืม
แต่ว่าโอเคแบบไม่ค่อยถูกเลสสำคัญเท่าไหร่นะอันที่หนึ่งนะอันที่
อืม
อืม
สองเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของนโยบาย คือ เวทีมันเยอะแล้วพรรคการเมืองส่งคนไปพูดอ่ะ
ค่ะ
บางทีคนพูดเนี่ยนะครับ ก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะอะไรไหม
อืม
ไม่ได้พูดนามของพรรค
อืม
พูดในนามของสมาชิกพรรค
อืม
อืม
ผมได้ยินว่างี้นะ ผมพูดในนามของส่วนตัวนะครับ
อืม
ผมพูดในนามของ ผู้ลงสมัคร เฮ้ยไม่ได้ กูต้องพูดในพรรคนะแปลว่าพรรคต้องมีสันทามติมอบหมายให้คนพูดได้เรื่องไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
ก็เป็นทั้งสองฝั่งนะฮะ
ครับ
อืม
แต่ว่าอยากเห็นจริงเรียกร้องจริงว่านโยบาย โครงการก็ได้อะไม่เป็นนโยบายก็ได้โครงการก็ได้เอาไม่เอาอะไรนี่นะ
อืม
อืม
ทุกฝ่ายต้องช่วยกัน
อาจารย์สิมองนะครับการเมืองประเด็นทางการเมืองกลับมาเป็นประเด็นหลักไม่ใช่
อืม
ประเด็นทางนโยบายเหมือนที่ตอนที่แต่ละพรรคแบบชูตอนแรกเลย
คือถ้าพูดถึงประเด็นทางการเมืองเนี่ยมันก็จะกลับมาคล้ายๆกับตอนปี62ในแง่ที่เอาทหารไม่เอาทหารหรือว่าก้าวหน้า
เอาสงบไม่เอาสงบมา
ก้าวหน้าจริงๆมันอาจจะไม่ใช่แค่พลเอกประยุทธ์นะคะมันก็จะถูกเชฟไปเหมือนกับว่า
ครับ
จะเอา รัฐประหาร
หรือ
อืม
มีความชอบธรรมหรือเปล่าในกรอบความคิดนี้เลยเพื่อที่จะดึงเอาพลเอกประวิตรและพลังประชารัฐมาอยู่ในดีเบตนี้ด้วยไม่ใช่พลเอกประยุทธ์อย่างเดียว
อืม
ครับ
อ่า
นะคะ แต่ก็ยังเห็นนะคะว่า นโยบายเนี่ยคือมองกว้างๆมันดูยาก มันคล้ายกันไปหมดคือตอนนี้ทุกพรรคก็มาเราใช้คำว่าประชานิยมแต่ถ้าเกิดมอง
อ่า
เอาแว่นขยายส่องเห็นความแตกต่างเล็กน้อย เห็นกว้างๆเท่าที่เห็นตอนนี้นะคะพรรคอย่างพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติซึ่งฐานเสียงจะเป็นคนอายุเยอะ ก็จะเน้นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
การทางรัฐ
อืม
บัตรคนสูงวัยใช่ไหมคะซึ่งก็เกทับกันลุงป้อม 700ลุง
700
700
ตู่
1,000
พันเลยเออ
1,000 อ่ะนี่ที่เขาออกมาเต้นลุง
ลุงตู่
ตู่ นะคะใช่ไหมคะแล้วก็1,000เกทับแล้วก็เนี่ยเน้นเรื่องสวัสดิการผู้สูงวัยบางพรรคเพิ่มให้เป็น 3,000 เป็นต้นแต่ถ้าพรรคอย่างเพื่อไทยหรือก้าวไกลซึ่งอยากจะได้เสียงคนรุ่นใหม่แข่งกันเนี่ยจะเห็นว่านโยบายจะไปทางนั้นอย่างเช่น
คนหนุ่มสาว
ของเพื่อไทยก็600 บาทค่าแรง
บาท
ครับ
ขั้นต่ำ 4ปีแล้วก็อะไรคะ
เป็นค่าแรงขั้นต่ำ
วีซ่าให้
อืม
อ่า
วีซ่าไปต่างประเทศเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นซึ่งสมัยเพื่อไทยคุณยิ่งลักษณ์ก็คือทำให้
อ่า
คนชั้นกลางไทยได้ไปดูซากุระญี่ปุ่นง่ายๆเพราะแต่ก่อนเนี่ยต้องขอวีซ่าใช่ไหมคะอันนี้ก็คือแบบเพื่อไทยส่วนก้าวไกลก็แน่นอนว่ากาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
อ่า อืม
คืออันนี้ก็คือเกียร์ไปที่ ความสนใจเป้าเนี่ยของคนรุ่นใหม่
ของกลุ่ม
ดังนั้นถ้ามองแง่นี้เห็นความแตกต่างอยู่ ที่เท่าที่ประชาชนซึ่ง ไม่ได้สนใจการเมืองนักไม่ได้เป็นคอการเมืองจะพอสัมผัสได้และแยกได้ส่วนนโยบายอื่นๆอย่างเช่นพักชำระหนี้ กู้เงินกยศ
อืม อืม
เงินช่วยเกษตรกรอะไรอันเนี้ยทุกพรรคเหมือนกัน
อืม
ครับ
อืม
ดังนั้น ความหมายก็คือว่า นโยบาย อาจจะสำคัญน้อยลงแต่ไม่ได้มันหายไปคนจะมองนโยบายในแง่ว่าคุณส่งมอบได้หรือเปล่าซึ่งพรรคที่ส่งมอบได้เนี่ยโอเคเพื่อไทยหนึ่งพรรค
เพราะฉะนั้นมันก็มีเครดิต
แต่เพื่อไทยก็ไม่ได้ส่งมอบมา8ปีแล้ว
อืม
นะคะรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ อย่าประมาทบัตรสวัสดิการคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม
เคยทำให้พลังประชารัฐชนะมาแล้ว
ครับ
คนละครึ่งของพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมคะ
โอ้ อ่า
ก้าวไกลเขาก็มีเครดิตในแง่ที่ต่อให้เขาไม่ได้เป็นพรรครัฐบาลแต่เขา ก็พยายามส่งมอบนโยบายผ่านการทำงานในสภาผ่านการออกกฎหมาย
อืม
สมรสเท่าเทียม
สุรก้าวหน้า
สุราก้าวหน้านะคะหรือภูมิใจไทยถึงแม้จะยังไม่สำเร็จแต่เขาก็ผลักดันกัญชาจนเป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้
อืม
แต่ทีนี้อยากจะเติมประเด็นนิดนึงอาจจะมองว่ามันเป็นวิชาการหน่อยแต่ อย่างที่พี่วิสุทธ์พูดนะว่าแล้วเราจะมีสัญญาประชาคมกับพรรคได้ยังไง
อืม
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 แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะฝั่งไหนร่วมกันไหนก็ตาม มันก็จะกลายเป็นข้ออ้างว่าเอ้ยเราทำนโยบายนี้ไม่สำเร็จเพราะว่า
เออ รัฐบาลผสม
พรรคร่วมเขาไม่เอาด้วย
อืมผมไม่ได้คุมกระทรวงนี้ต้องหาเสียง่
รัฐบาลผสมใช
อืม
อันนี้แหละค่ะถึงอยากจะบอกว่าในเชิงวิชาการเนี่ยอย่างในหลายประเทศของตะวันตกเขาเอาพรรคที่ร่วมรัฐบาลเนี่ยมาทำข้อตกลงร่วมกันให้ประชาชนได้เห็นเลยว่าพรรคเนี้ยมาร่วมกันแล้วก็จะ นำนโยบายของแต่ละพรรคเนี่ยมาเบลนมาผสมกันยังไง
ว่ายังไง
นะคะอย่างเช่นเคยหาเสียง600 บาทค่าแรงขั้นต่ำอาจจะลดเหลือ500 บาทเพราะพรรคเขาจะเอาแบบนี้กลายเป็นนโยบายร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลและประชาชนจะได้ติดตามสอดส่อง
อืม
อ๋อ
กำกับผลได้ว่าคุณได้ตกลงแบบนี้
เอ๊ะแต่ของไทยอาจารย์เวลารัฐเป็นรัฐบาลมันต้องมี
ค่ะ นโยบาย
นโยบายอ่ะมันใช่อย่างนี้ไหมฮะ
มันเป็นนโยบายของแต่ละกระทรวง
อ๋อไม่ใช่นโยบายของรัฐนะ
ที่ ต้องแถลงนโยบายต่อสภาไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหม
ไม่มี ไม่ใช่แบบนี้คืออันนี้เนี่ยจะทำก่อนที่จะแถลงนโยบายอย่างของเยอรมันเนี่ยค่ะเขา
อืม
อืม
จะให้พรรคเนี่ยที่ตั้งใจจะร่วมรัฐบาลเนี่ย มาคุยกันในระหว่างที่คุยเมื่อเสร็จออกมาเนี่ยเขาอย่าง พรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเขามีเอกสารตรงนี้150หน้า
ครับ
ครับ
ตัวแทนของพรรคไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคหรือจะส่งใครมาเนี่ยต้องมาเซ็นในเอกสารนี้ให้สื่อมวลชนถ่ายทอดแล้วก็เอาเอกสารเนี้ยขึ้นเว็บไซต์ให้ทุกคนเข้าถึงได้อันนี้ไม่ใช่การแถลงนโยบายของรัฐบาล
อืม แต่เป็นการให้สัญญานะแต่ผมถามนิดนึงครับอันนี้เป็นกฎหมายบังคับหรือเป็นวัฒนธรรมทางการเมือง
ให้สัญญา เป็นวัฒนธรรม
อืม
ค่ะเขาเป็นเงื่อนไขแบบนี้แล้วหลักๆของเขาเนี่ยถ้าจะให้พูดตรงนี้นิดนึงก็คือว่าเขามีกติกาอย่างเช่นพรรคอันดับหนึ่ง
อ๋อ
มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลก่อน แต่ถ้าเกิดคุณตั้งไม่ได้ภายใน2อาทิตย์โอเคพรรคอันดับ2มาตั้ง
อืมอืม
แล้วพรรคอันดับ1จะต้องได้สิทธิ์ในการเสนอชื่อคนที่เป็น Chancellor ก็คือตัวนายกรัฐมนตรี
ครับ
จะมายกให้คนอื่นไม่ได้
อืม
นะคะแล้ว3พรรคร่วมของเขาเนี่ยจะมีเสียงข้างมากไม่มากเท่าไหร่นะเพื่อให้ฝ่ายค้านสามารถทำงานได้ไม่ใช่เป็นแบบพรรคร่วมรัฐบาลขนาดใหญ่ที่พรรคฝ่ายค้านไม่มีความหมายเลย
คือผมสนใจข้อถามคือพยายามไม่ให้มีเสียงข้างมาก
ค่ะ
ในสภา
ไม่มากเกินกว่าที่ฝ่ายค้านจะทำงานไม่ได้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า
ไม่มากเกินแบบ ผูกขาดอำนาจอ๋อ
bare majority คือเสียงข้างมากนะคะต้องเป็นเสียงข้างมากเขาไม่รับ
อืม อ่า
รัฐบาลเสียงข้างน้อยเด็ดขาดแต่สมมุติว่าเรามี500เนี่ยเขาก็จะตั้ง260 270ให้ที่เหลือเนี่ยฝ่ายค้านสามารถทำงานได้
ฮะฮะ ให้มัน เขาไม่รู้จักงูเห่าวะดิ
<laughs> จริงค่ะ
<laughs> นี่การเมืองแบบไทยทฤษฎีแบบไทยเออ
ต้องมาเรียนการเมืองไทยกับพี่วิสุทธ์ค่ะ
อืมแต่ก็ น่าสนใจมากเลยครับเพราะว่าจริงๆพออาจารย์สิบอกว่าเป็นวัฒนธรรมทางการเมืองเนี่ยคือแต่ทางหนึ่งมันก็ยากแต่ทางหนึ่งมันก็ง่ายคือมันสามารถเริ่มได้เลย ก็คือ
ไม่ต้องไปใส่ในรัฐธรรมนูญไม่ต้องไปแก้ใช่
ก็ อะไรครับ อืม
อาจารย์ผมถามเป็นความรู้ว่า ค่าแรงนะค่าแรงขั้นต่ำอ่ะพรรค
ค่ะ
A บอกเท่านี้พรรค B บอกเท่านี้เวลาเขาร่วมรัฐบาลเขาทำยังไงก็ต้องคุยกันก่อนหรือยังไงฮะ
ค่ะ
ก็ผมเข้าใจว่าก็คงก็ต่อรองกันเพราะอย่างที่อาจารย์สี่บอกว่าก็คือ
แล้วก็บอกประชาชนใช่ไหม
ก็แล้วแต่ว่า
หมายถึงของเยอรมันใช่ไหมคะ
เออ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่เขาจะมาตกลงกันก่อนว่า
อ๋อ
พรรคจะเอาแค่ไหนมันก็จะกลายเป็นนโยบายของพรรคว่า นโยบายของพรรคร่วมรัฐบาล
แล้วของร่วม
อ๋อ
ว่าจะเอาเท่านี้เท่านี้แต่ของเราเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่า พรรคไหนผลักดันเรื่องนี้ก็จะได้เครดิตไป
อ่า
ครับ
หรืออย่างบางเรื่องเนี่ยเราก็จะเห็นอย่างเช่นคนละครึ่งเนี่ย พลังประชารัฐก็เคลมรวมไทยสร้างชาติก็บอกของผมอันนี้มันของลุงตู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
อ่า อ่า ฮะฮะ
แย่งกันที่จริงแล้วมันควรจะเป็นสมบัติร่วมกันที่แต่ต้องตกลงกันไว้ก่อนเพื่อประชาชนจะได้ติดตามดูได้ว่าเอ้ยคุณสัญญากับเราไว้อย่างนี้นะ
ครับ อืม